มีรายงานเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยที่เมืองคอกซ์บาซาร์นะคะซึ่งอยู่พรมแดนที่ประเทศบังกลาเทศและได้มีผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่จำนวนมากยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
Di 14-15 মাথা।
วิดีโอนี้บันทึกไว้โดยคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศนะคะแสดงให้เห็นเปลวเพลิงที่ลุกไหม้อย่างหนักท่ามกลางกลุ่มคนที่ยืนดูเหตุการณ์ มีรายงานว่ากระท่อมของผู้ลี้ภัยพังเสียหายไม่ต่ำกว่า 3,000 หลังโดยศูนย์ปฐมพยาบาลถูกทำลายจากเหตุไฟไหม้ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำพื้นที่ระบุว่าสาเหตุเพลิงไหม้ยังระบุไม่ได้ ไฟไหม้นี้เกิดขึ้นที่ค่ายที่ 11 ที่เมืองคอกซ์บาซาร์ซึ่งเป็นพื้นที่ติดพรมแดนที่มีคนโรฮิงญา ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคนลี้ภัยอยู่ค่ะส่วนใหญ่เป็นคนที่หนีภัยการปราบปรามโดยกองทัพเมียนมาเมื่อปี 2017 ค่ายที่ถูกเพลิงไหม้เป็น1ใน 32 ค่ายกระท่อมแต่ละหลังจะมีคนอาศัยอยู่ 4-5 คนซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันประชากรในค่ายกว่าครึ่งเป็นผู้หญิงและเด็ก ขณะนี้เจ้าหน้าที่ค้นหาและช่วยชีวิตยังปฏิบัติการอยู่พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เป็นเนินนะคะทำให้ยากต่อปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่แต่ก็ยังไม่มีรายงานคนเสียชีวิต ที่อาศัยของผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่ทำจากไม้ไผ่และผ้าใบกันน้ำซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่ทนทานติดไฟง่ายและไฟลุกลามได้ง่ายเพราะสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดในค่ายผู้ลี้ภัย เจ้าหน้าที่สหประชาชาติที่ดูแลค่ายผู้ลี้ภัยระบุว่า1 ใน 3 ของประชากรในค่ายต้องสูญเสียที่อยู่อาศัยและทาง UN ต้องพยายามให้ความช่วยเหลือทางสุขภาพจิต คนโรฮิงญามากกว่า 1 ล้านคนหนีภัยการสู้รบไปจากเมียนมา โดยไปอยู่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยที่บังกลาเทศในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะรวมถึง 740,000 คนที่ข้ามพรมแดนไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 สภาพภายในของเมียนมาที่ย่ำแย่ลงหลังจากที่มีการทำรัฐประหารเมื่อ 2 ปีก่อน การจะส่งผู้ลี้ภัยกลับเมียนมาก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก ปีที่แล้วสหรัฐระบุว่าการกดขี่คนโรฮิงญาในเมียนมาเท่ากับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หลังจากรัฐบาลสหรัฐยืนยันว่ามีการสังหารหมู่พลเรือนจำนวนมากโดยกองทัพ โดยปฏิบัติการอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะต่อต้านคนโรฮิงญา โดยคนโรฮิงญาเป็นชาติพันธุ์ที่ไม่ได้รับสิทธิความเป็นพลเมืองในเมียนมาค่ะ